ในส่วนนี้นะ ก็นำพาสาธุชนนะ เคลื่อนศพนะ จากบ้านเพื่อไปสู่ป่าช้านะ ที่วัดนะ ก็ทุกคนนะ ก็ร่วมเคลื่อนศพกันด้วยความอาลัยรักนะ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว กับทุกท่านทุกคนนะ ที่สูญเสียบุคคลที่รักนะ ก็ให้ผู้ที่อยู่นั้นมีกำลังใจ มีสติปัญญาที่เข้มแข็ง เพื่อดำเนินชีวิตให้พบแต่ความสุข ส่วนผู้ที่ลาโลกได้ไปแล้วก็ให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นะ ตามบุญตามกรรมที่ได้สั่งสมมานะ คือบรรยากาศการทำบุญนะ ของญาติโยม ในการทำบุญฌาปนกิจศพวันนี้ก็ทำบุญวันสุดท้าย ทำบุญตักบาตร ก็เป็นการทำบุญที่สิ้นสุด
ដូចក្នុងដីមិនដីទេ
ចេញមកក្រៅខ្យល់ ក្រៅឡងអប់បន្តិច
បាទ ប្រមាណចេញក្រៅ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Anāgate kāle. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารจตุปัจจัย พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้